สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูนุ๊กนะคะ ในวันนี้ครูนุ๊กนะคะจะมาสอนการหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ อ่ะ วิธีการทำนะคะก็คือข้อที่หนึ่งนะคะ เขียน ตัวตั้งเนี่ยเขียนเหมือนเดิมเลย เขียนเหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะคะ ข้อที่สองเนี่ยเปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเนี่ยไปเป็นเครื่องหมายคูณ แล้วก็ขั้นที่สามนะคะ ก็คือกลับ เศษ เป็นส่วนนะคะ มีแค่สาม สามขั้นตอนง่ายๆแค่นี้เองนะคะ อ่ะเราไปเริ่มข้อหนึ่งกันเลยนะคะ เดี๋ยวครูนุ๊กทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ ข้อที่หนึ่งตัวตั้งเหมือนเดิม อ่ะเขียนตัวตั้งเหมือนเดิมเลย ชึบแบบนี้ ข้อที่สองเปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ กลับเศษเป็นส่วน แต่เดี๋ยวนะ เห็นไหมว่าตรงนี้มันมีแค่เลขสามมีแค่เศษไม่เห็นมีส่วนเลย ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้คือส่วนอะไรเอ่ย จริงๆแล้วคือมันคือส่วนหนึ่งใช่ไหมอ่าจำได้ใช่ไหมเด็กๆอ่าเพราะฉะนั้นแปลงเลยนะ กลับเศษเป็นส่วนก็จะเป็น หนึ่งส่วนสามนะ หนึ่งส่วนสามแบบนี้ แค่นี้เองนะคะเด็กๆอ่ะหนูก็คูณเลย หนึ่งคูณหนึ่งส่วนด้วยเจ็ดคูณสามก็คือได้เป็นหนึ่งส่วนยี่สิบเอ็ดแค่นี้เองนะคะ ง่ายเนาะง่ายมากเลยอะ ต่อไปข้อสองนะ ตัวตั้งเหมือนเดิมเขียนเป็นเหมือนเดิมเลยสองส่วนห้าเปลี่ยนหารเป็น คูณอันนี้จริงๆคือส่วน หนึ่งใช่ไหมแล้วก็ เปลี่ยนกับเศษเป็นส่วนใช่ไหมจากสองส่วนหนึ่งก็เป็น หนึ่งส่วนสองเนาะอ่ะหนูก็จะได้เป็นสองส่วนสิบแบบนี้ใช่ไหม แต่เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าหนูเขียนแบบนี้ใช่ปะ มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง ยังใช่ไหมหนูต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำด้วยแต่ว่าถ้าหนูทำตั้งแต่ตรงนี้เลย อันนี้ครูนุ๊กขอเขียนแบบนี้นะ สองส่วนหนึ่งคูณด้วย ห้าคูณสองแบบนี้จำได้ไหมที่เราจับคู่ตัดข้างบนกับข้างล่างหนูเห็นไหม สองกับสองตัวนี้ตัดกันได้ใช่ไหมคะ มีเลขอะไรสองตัดสองกับสองได้ก็คือเลขสองใช่ไหมก็เอาสองมาหารสองตรงนี้ได้หนึ่งเอาสองมาหารสองตรงนี้ก็ได้อีกหนึ่งใช่ไหมหนูก็จะได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งคูณหนึ่งใช่ไหม ส่วนด้วยห้าคูณหนึ่งก็ได้เป็นหนึ่งส่วนห้านั่นเองแต่เมื่อกี้ที่เราได้เราได้เป็นเท่าไหร่นะ สองส่วนสิบใช่เปล่าที่เราคูณตรงๆใช่ไหมเที่ยวสองคูณหนึ่งตรงนี้ก็ได้เป็นสองตรงนี้ ห้าคูณสองตรงนี้หนูก็ได้เป็นสิบตรงนี้ใช่ไหมคะซึ่งจริงๆมันก็ได้คำตอบเหมือนกันคือหนูต้องทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำอีกทีนึงอะ ก็คือเอาสองมาหารเหมือนกันหนูก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนห้าเหมือนกันเท่าเดิม นะคะแต่ครูนุ๊กแนะนำนะว่าให้ทำแบบนี้ดีกว่าแบบนี้ ตัดตัดแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าบางบางทีอะ เลขมันเยอะไงเราจะให้ตัดมันจะคิดเลขเยอะถ้าเราตัดมันก็จะคิดเลขน้อยๆหน่อยนะคะ ต่อไปข้อที่สามเลย โอเคค่ะเขียนเหมือนเดิมเลยนะเป็นสี่ส่วนสิบสี่ อันนี้ส่วนหนึ่งเนาะครูนุ๊กเขียนแบบนี้เลยนะเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก็จะเป็นหนึ่งส่วนเจ็ดแบบนี้ ดูซิมีเลขอะไรที่ตัดกันได้ไหม จับคู่เลยนะข้างบนข้างล่างนะ ถ้าเด็กๆไปดูคลิปหลังๆครูนุ๊กมาครูนุ๊กทำบ่อยแล้วนะที่จับคู่แบบนี้ เด็กลองไปย้อนดูได้นะคะ อ่ะตรงนี้มีเลขอะไรหารสี่และสิบสี่ได้ ก็คือมีเลขสองใช่ไหมอ่ะเอาสองหาร ได้สองเอาสองไปหารสิบสี่ได้เป็นเจ็ดถูกไหมคะ โอเคนะ ต่อไปเด็กๆดูสิ เด็กๆดูหน่อย ว่า เฮ้ยตรงเนี้ยเจ็ดตัดกับเจ็ดตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้นะเพราะมันอยู่มันอยู่มันอยู่ข้างล่างเหมือนกันมันต้องเป็นข้างบนกับข้างล่างมันถึงจะตัดกันได้เนาะ โอเคค่ะเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรตัดกันได้แล้วนะเห็นไหม อ่าเพราะฉะนั้นก็จะเป็นสองคูณหนึ่งส่วนด้วยเจ็ดคูณเจ็ด ก็จะได้เป็นสองคูณส่วนสี่สิบเก้าแล้วก็เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆงงตรงตัดนะเด็กๆไปดูย้อนไปดูคลิปข้างหลังเอ่อก่อนก่อนหน้านี้ได้นะคะ อันนี้จะไปเร็วแล้วเนาะ อ่ะต่อไปเก้าส่วนสี่นะคะเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนจริงๆตรงนี้คือส่วนหนึ่งใช่ไหมหนูก็จะเป็นหนึ่งส่วนหกใช่ไหมคะ โอเค อันนี้ก็เป็นส่วนสี่คูณหกใช่ไหม เลขอะไรที่ตัดกันได้บ้างก็มี ตัวนี้กับตัวนี้ใช่ปะ อ่าเราก็ ตัดเลย อ่ะเลขอะไรที่สามารถหารเก้าและหกได้ก็คือเลข สามใช่ไหมเอาสามหารเก้าตรงนี้ได้สาม เอาสามหารหกตรงนี้ได้สอง มีเลขอะไรตัดกันได้อีกไหม ไม่มีแล้วใช่ไหมเราก็ตอบได้เลยนะคะก็จะเป็นสามคูณหนึ่งเป็นสาม สี่คูณสองเป็น แปดแบบนี้เลยนะครูนุ๊กเริ่มไปเร็วแล้วนะคะ เพราะว่านี้เราเคยเรียนกันมาหมดแล้วเนาะเหลือแค่ concept การหารก็เขียนเปลี่ยนแค่หารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนแค่นั้นเองเนาะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นห้าส่วนแปดเปลี่ยนหารเป็นคูณก็จะเป็นหนึ่งส่วนสี่สิบแบบนี้เนาะ อ่ะก็เขียนห้าคูณหนึ่งส่วนด้วยแปดคูณสี่สิบแบบนี้ มีอะไรเลขอะไรที่ตัดกันได้บ้างก็คือมีเลข ห้ากับสี่สิบใช่ไหม เลขอะไรที่สามารถหารสี่สิบแล้วก็ห้าได้ลงตัวก็คือเลข ห้านั่นเองอ่ะเอาห้าไปหารห้าตรงนี้ ได้เป็นหนึ่งเอาห้าไปหารสี่สิบได้เป็น แปดใช่ไหม อ่ะไม่มีอะไรตัดกันได้แล้วใช่เปล่า ลองดูนะ ไม่มีแล้วเราก็คูณกันเลยเนาะ ก็จะเป็นหนึ่งคูณหนึ่งส่วนด้วยแปดคูณแปดใช่ไหมคะก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนแปด แปด หกสิบสี่แบบนี้นะ ต่อไปข้อที่หกนะคะ